สบายดีพี่น้องสบายดียามมื้อเช้าเนาะ มื้อนี้สาวหนิงกะมาดำนาซอยแม่ปาแหล พบพ่อกับซ่องสาวหนิงบ้านนา ยามมื้อเช้าเด้อจ้า ฮอดเถียงนาเพิ่นแล้ว คาตะไคร้บ่อืดพี่น้องนี่รับปลูกใหม่อีก มาเบิ่งเห็ดเฟืองพี่น้อง เห็ดเฟืองเห็ดฟาง อืมบานเบิดล่ะ หุ่นแถวนะ ตุ่มๆพี่น้อง จุ่มๆเนี่ยนะมันสิ เอาไปปิ้งป่นแซ่บอยู่ อันนี้ต้นงา มื้อนี้มาดำนาซอยบักอ้าย มันก็กำลังงาม อ้าว สวนนี่บักคือมีแต่หญ้า สงสัยเสียหญ้าบ่ไหว บ่จักดักดำนาบ่จักจากเสียหญ้า โอ๊ยน้ำเกาะเลย ดำได้หลายเติบแล้ว รถก็จอดตากแดดแท้นะ รถโตคือจอดตากแดดแท้เฮ้ย หึ
มึงบ่รู้บ่กล้าอยู่ก้าน
หึ
บ่ลกเลยนะ
บ่ลกมาดำซอย
วันละสองบาทนะ
โอ้ยกะลกน้ำกันนั่นแหละ
เอาจะเขาเงินให้
ก็มันเมื่อยนี่แล้ว
มึงไปลกมึงรู้ง่ายไปนิดนึง มึงบังมึงก่อน มึงบ่บ่เงินนั่น พอได้ที่มันโหลดพอได้ที่บ่เติมเงิน
โอ้ยมึงก็ให้กูซื่อๆก็บ่ได้
เออมาแล้วกันมานะมาโลดกูถ่ายมึงกูมึงกูมึงจะแล้วนะ
เออเธอ มาดำซอยมาดำซอยเมเล่
มาโลดกูเห็นอย่างแรก
ดำได้จังไห้แต่ป้าให้หนึ่งหรือสอง
เด้อ
เพิ่นคาดว่า
สามไห้เลย
โอ้ยสามไห้กับสองกำปั้น <laughs> เก่งเก่งเก่งสามไห้ พ่อใหญ่วีอ๋อพ่อใหญ่วีคือได้คนงานหลายแท้
ก็แม่มึงอะไรมา
แม่กูบอก
อืม
อ้าวหน้าแม่กูบ่ได้ดำวะ แล้วแล้วบอก
สองคนที่แม่มึง
โอ้ลืม กูมีแม่แฝด
โอ้ยได้แม่คุณนะแม่ก็ได้เลย
อีป้ากินข้าวกับหยัง
ข้าวกับซีน
หืม
ลาบซีน
ข้าวกับซีนว่าซั่น
ต้มหอย
เสียงหยัง
เสียงหอย
โอ้
รถมันเป็นหยังต้อง
โอ้
ถ้าจอด พลาด
โอ้เย็นเย็นเย็น
มันฟ้าผู้จักนะ
มันมาส่งแล้วนะให้มันนะ
มันฟ้าต้องมันได้นะ
เออบ่ได้จะเอาให้เฮาก็ได้เฮาบ่ได้พาวดอก
มื้อนี้ดำ
นะ
มาเซาเมื่อยก่อน
สี่คนทางสาวห
ขั้น
อันนี้มันจะจำมือไหน
นิง
เออโอ้จะมาก็
โอ้ยจะนั่งกับเมื่อได้ไปเลย
ผู้ใหญ่แหล่ลงก่อนล่ะ
บ่เอาให้ก็ได้ยังเอาดำหน้ารถ
ดำเรียบร้อยพี่น้องสิคืนกินข้าวเที่ยงบ้านนี้ทงนั่นกระดำหน้าละเคยละสาวกระดำเหมือนกัน ยังบ่ทันขึ้นทางนะเพิ่นมารับจ้างเนาะเพิ่นจ้างคนเติม พอลุงตันก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว สวนมันก็กลายเป็นสวนหญ้า เสียหญ้าบ่ทัน จักอยากดำนาบ่จักอยากเสียหญ้า หญ้างามงาม ป้าพี่น้องขึ้นพักเที่ยงน้ำกัน แซ่บตาเด้ ขึ้นมาแล้วพี่น้องเฮ็ดกิน แกงเห็ดเฟืองเห็ดเฟืองบานนั่นแหละตอนจูมบ่เห็นมัน ลุงต้อมเราลาบซีน <laughs> มึงด่ากูบ่ กำลังขัวกำลังลวน
ผลที่เนี้ยที่รู้ บ่ได้ผมมาเป็น มาเกี่ยวกันเลยกับมัน
เกี่ยวกับหยังปะ
หม้อใหญ่ครับใช่ปะ
เกี่ยวกับหยังมันขลังบ่
อืม เกี่ยวกับหนู ถ้าใส่นะมันจะดีที่จะ
เออเออแป๊บหนึ่ง ทั้งเบิดบ่ กำลังปรุง พุ่นข้างหมอเฮ็ดแล้วทั้ง กำลังแกงเห็ดพี่น้อง เห็ดเฟือง
ใส่ระบบสูง
เห็ดเฟืองเถาเห็ดเฟืองบานได้เอ้าไผจะผึกลงเลยได้ ตอนที่
บ่หามบ่
ตอนที่ข่อยต้มนะมันหักบ่ได้หยิกลง
ฝึกตัวต้มบ่
อืม
เบิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าประเดกยังใส่
แตกปรุงแล้วมันสั่งสีแซ่บๆ
แซ่บนะเต็มก็ได้
โอ๊ย อย่ากินเบิดได้เฮ้ยแซ่บกะ ถากันแน่ได้ <laughs> แตงแซ่บปาดกินปาดกิน
กินเอา
ผู้แกงเฮ็ดบ่ได้กินแน่เนาะพี่น้อง จัก เทลงเทลงผัดเข้มจ้อย บ่ต้องใส่แป้งนัวใส่แต่ปลาแดกนี่แหละ
ใช่อยู่ดอกเราเอาหยาให้งัวกินในเรื่องยาแล้ว
ใส่แป้งนัวสักหน่อยนึง
ว่าใครก็บ่มี
โอ้ยก็ว่าไปซื่อๆหั่นแหละบัดอยากหายจักหน่อย อืม
เป็นอาหาร
ถาซิมบัดนี้
เพียงห้องแต่จะโค
ใส่ข้าวเบื่อนำ มามาพี่น้องกินข้าวเห็นแล้วเลย โอ้กำลังว่าหอยต้มมาได้บัดหอยสด เฮ้ยอันที่ข่าวจะคิดว่าสองบอก
เออที่เดียวก็ได้ทีเดียว มันไม่เป็น
กินหลายแต่ว่า
พี่อยู่พี่พี่
แต่หมักผมมากินพักกันเลยเด้อ
ผักสลายนะ
อืม
พอดีกินแบบคมหน่อยนึง
อืม
กินก็ไม่กิน
ทำก็ห่านบอกเลย
กินเลยเขาก็นอนแล้ว
เอาไปเข้า
ห่านเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผู้มาดำ
คืออยากมาชี้งัวเราเลยไป
อย่ามาอีปะ
โมเมนต์ผู้มาดำนาเด้
ดีใจอ่ะ ของเรามาบ่อยากกินงัว
โอ้ยเราบ่ทันได้ยาเขา
ลุงนะ ฉันหิว
ไม่นั่นเลยเรา
เองเฮ็ดเป็นตีน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ที่เขาเที่ยง ที่เขาเที่ยงก็ละสิ
โอ้ยเหี้ย
บ่
รับซีน แกงเห็ดเฟือง บวง
ทางเขาอยู่ป่าเดี๋ยวเขา
ถ้าชวนจะถามเลยนะ ถ้าชวนกับมาบ้า เมื่อยว่าจะกลับมาบ้า
เลยลำนาเนาะ
แต่ก็เราอยู่นอยู่ในบ้านอยู่หน้าผม
โอ้ยเหือ
เราออกหน้าใช่บ่
อยู่หน้าอะไรเรา กินยังเลย
เราพาร้านออกหน้า
อืมบัญชา บัญชาอยู่ถึงเพียง
ไม่รู้เราเอาไปเห็นกินอย่างต้นนอง
โอ้ยมันก็ห่างเฮินเลยยังมาหากูแน่
เอ้า
เอาใจยากเด้
ดีแล้วกินพักมัน
อืม พักอร่อยพี่น้อง
ระบะ
อืม
นี่กำลังมัว
เฮ้ยเฮ้ยอันมืออื่นอ่ะมือฮือมือฮือมืออื่นมือฮือเอามาใส่แกงเอาไม้นะเนาะ
อืมหนังกลมเลยวะ
อ๋อบักอันนี้มึงผึกลงเอามากินแซ่บคือยังนี่หรือจะกินกับก็ได้
มันเก่งเฮ็ดในหญ้าเราเฮ็ดอยู่
อ๋อมันยังคือกันเลยเขาก็ใส่แบบ
หมดใส่เฮิง
อืมผึกแล้วก็ป่ง
เรื่องเพศหลาย
อันนี้ก็ไม่
ไป
หมากมันแห้งแซ่บเลยเฮ้ย
กบพริก
พอเอานี้
กิน
เฮ้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เฮ้อ
ของพอกันตายแล้ว ไก่บ่ตายนะบาดเลย ให้กินงัว
เบิดเป็ดเบิดไก่ละตัวเนาะ คนสามคน
ขากินขากินเนาะ โอ้ไปยังเมื่อย
เบิดเบิดมือละโต
มาป้า มันยอมบง
เออ
เฮ้อ
เฮ้อ
ห้างมันจะหนิ
ห่างกับค้างไว้มันเป็นโลกกินค่ะ
พี่ยังชองตัว
อีกเดียว
ว่าแล้ว ไปแปลงกันล่ะ
ยายปิ้งกับอีพ่อ เออเออวะ อืมลงไปลกกินลกกินอืม
ใหญ่มันก็เจ้าดอก
อย่างเขา เพราะแม่มันกินหญ้าเฮ้ย
มันจกกินนะมันห้านะ
หึ
จกกินห้า
มาเนี่ย
ลกกินจนเบิดผุนแล้วจนกูดมึงเห็นบ่หญ้ามันกินบัดเดี๋ยวจะขึ้นจะเคลื่อน
มันกินห่างปะ
เครื่องปั่นหญ้าแล้วก็น้ำจนขาวแกแสกอยู่
ใครจะน่าไกลเนาะ
โอ้ขมิ้นจะบุเอาไปนะ เป็นยัง เดี๋ยวพาไปลง
เออเสียงมึงเอาอยู่ไกล
บริวาร
ไกลเลย
ใช่แต่มันบอกกินมันเนาะ
เป็น
มันเสียงที่จะหนา
ไป
ขวมคู่มัน
บ่เฮา อยู่นี่แล้วเสียหญ้าแล้วมันบ่มากินมันบ่ได้มันบ่มีหญ้ากิน
คู่มันน่ะลูดไปขวมบวิด
ไม่ตายค่ะอะไรเลย
เป็นของเหือลา
บอกเขากัน
ไม่จะกินลมอยู่บ่เลย
หึ
ไม่จะกินได้อยู่
ยืดคอขึ้น
อืม
เอ็นงูอ่ะเอ้ย
รื้อถอนจากบริเวณดินหลักหลัก หลัก
หัวเป็นหยัง
ลักเก้าบ้านหนองผือนครไกรสอนหยาง
เนี่ย
นี่หยัง
เนี่ย
ที่เขาไปบุกรุกนำโดยนำใช้โดยบ่ได้รับอนุญาต
พอแล้วเว้ย
พอแล้วไปยาแล้วไว้
เอามาจ้ะ ขึ้นมายังได้ลูกเอ้ย อืม แต่แม่ นี่แต่ตอนนี้หาขาดอยู่
อืมผักเพียง เงาสิ อืมเหือมือปานน้ำทั้งนี้นะ
น้ำมือนะเฮ้ย
น้อยสะสะอยู่
ใครจะบริษัทนะลูกใครนั่นนี่ ขึ้นมาก็ได้อาบโลด
บริน้อยแล้วมันหลายหลายเหรอ
ตะกี้มันมาบัดแอดแอด
อิ่มบัดนี้พี่น้องอิ่มแล้ว มาเล่นก็ลงโลกาโอ้ย ลงมาโลกาพี่น้องลุงต้อมกะไทยนาแรงไว้ โลกกับแม่ป้าแหล่ พอลุงตันยังเลี้ยงงูได้จักหน่อยคือสิมา ก้างามงาม โอ้ยตกคะนาแล้ว ก้าเข่าอีหยังก็ป้าอันนี้นะ เข่าสิบเอ็ดอู้มันงามแท้สะ อีป้าใส่พุ่นเนาะ ได้จักหมัดละซอง ตาสิลกม่วนเนาะ
เหมือนที่นั่นนะ
ลกกาพี่น้องยามแมลง แบบนี้แหละ
จ้ายกมือ
เศร้าไห้เศร้านา อีป้าว่ากล้าลกม่วนไปเบิ่งดู ยายนิ้งแร่งร้อยนะสิบ่ได้ฮอดสามร้อยพุ่นบ่ผู้เดียวนะ อุ้ย อีป้ามียาเอนตาซินอยู่ข่อยคือจุก
จะกินยังไงเนาะ
ฮะ
จะแค่
อืม
กินน้ำลง
กินแล้ว ก็ลกง่ายอีหลีได้
กาลกง่ายก็ยังว่ากาลก
บ่ได้ บ่ได้ต่อนำบักกัน ต้อมเนาะหมัดสามบาท ต่อขึ้น <laughs> โทษทานกล้าลกง่าย ลกง่ายลีพี่น้องพ่อยๆหั่นนะฮะคือบ่หลายคือกล้าข่อยปามันแม่นบ่ แน่นะของข่อยคือว่าหากหลายหลาย
เขาเดียวกัน เขาไม่ได้เอาน้ำใส่ก็คือ น้ำก็ใส่
ระวังพี่น้องแม่ปลาแหล่สิเตะเลย
โอ้
เอาเอาน้ำใส่บางอย่างนี่บ่นี่
อืม พอได้แซ่บัดบัดเท่าหมัดพอได้แซ่นะใส่ตัวหิว
อืมแม่นอยู่มันช้าเอาหิวนะ อีลุงยังผูกงัวไว้ได้เนาะ
แต่ว่าบุกก็ยาแล้ว
ได้ละผูกเลย ปุ๊ลุงต้อมอันไทยนาอยู่ทางโนนปุ๊พี่น้อง หน้าข้างๆเขาเจ้าก็ลงดำเพราะเขาเจ้า
เดดก็จะเข้าห่ม
บ่ ห่วยมันจิตายนะมันแดดก็ดอก
ผักหยก ผักหยกประมาณห้านาที สวนอีกละบาด
แล้วหน้ามันยังสวน
สวนแบบนี้กึบคำเลยเราพวกนั้น
อ๋อ โอเคจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวหนิงบ้านนาเด้อ อย่าลืมได้อพี่น้อง
โอ้มันกินกันยังไงงัวกันเลย
ถอนก้าก่อน ฟ้าวฟ้าวก้าลกง่ายสิเอาจากสามร้อย บายจ้า